วันนี้เป็นแต่ปลานิลเลยนะครับนี่คน นี่ครับ ก็ เป็นปลา เป็นปลาไซส์ทอดนะครับโอ้โหโอ้โหดิ้นดิ้นครับนี่ครับ มันดิ้นครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ถุงเดิมเลยนะครับทุกคน ถุงเดิมที่เหลือจาก อาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับเหลืออยู่ครึ่งถุงครับ ครึ่งถุงก็น่าจะเพียงพอแล้วครับเพราะว่าผมปั้นก้อนเล็กๆนะครับเข้าหัวไม่โป้มือนี่ครับ เต็มฝ่ามือเลยครับทุกคน ปลาก็ตั้งใจกินนะครับวันนี้ ไม่เหมือน อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแต่วันนี้ปลาดุกไม่มานะครับปลาดุกไม่เห็นขึ้นไม่เห็นจับฝูงเลยครับ นี่ครับกินชิ่งบนครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ปลาเขาตั้งใจกินนะครับ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour นะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลาคลองสุวรรณภูมิครับ ก็มาซ้ำหมายเดิมครับก่อนปีใหม่ครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ใน เทศกาลก่อนปีใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะตามล่าปลาดุก ปลากินครับทุกคนโอ้โหเราออกยาวเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต วัดปลากันนะครับนะครับคันแรกครับ ตีไปไม้แรกก็กินเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหมเนี่ยโอ้อยู่ครับโอ้โห ผมคิดว่าแต่จะไม่อยู่นะครับเห็นมันดึงลอกยาวไปครับ ชุดแรกก็กินเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้น่าจะเป็นปลานิลครับทุกคน น่าจะตัวสวยๆอยู่ครับ ออกซ้ายเลยครับปลาตัวนี้ นะครับ ตัวพอใช้ได้ครับทุกคน ไซส์ฝ่ามืออยู่ครับ เหมือนปลาจะตั้งใจกินนะครับวันนี้ วันนี้ผมมาเร็วหน่อยนะครับ กลัวว่าจะไม่มีหมายลงนะครับเนื่องจากมันเป็นวัน วันอาทิตย์นะครับ เนื่องจากมันเป็นวันอาทิตย์นะครับก่อนหยุดเทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นอาทิตย์สุดท้ายของธันวาคมนะครับ อาอาทิตย์ก่อนหน้านู้นผมมาตกหน้านี้แหละครับแต่ก็ได้ปลาดุกไปสามตัวเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะมีปลาดุกกินหรือเปล่านะครับแต่ก็เห็นมันขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่ใกล้ครับผมตีไปไกลครับผมตีไปในกลางนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไร กำลังเปิดคลิปเลยครับเมื่อกี้นี้ปลากินเสียงลอกออกเลย โอเคครับ กินอีกแล้วครับโหสองคันเลยครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องกันครับอาจจะอาจจะฉุกละหุกหน่อยนะครับเพราะว่าผมเอา อ่าขาตั้งตัวเล็กมานะครับทุกคน อยู่ครับ โอ้ชุดแรกก็ได้มาสองตัวเลยครับ เป็นปลานิลนะครับ รู้สึกว่าเขาจะตั้งใจกินนะครับ เพราะว่าเขากินในตัวของชิ่งบนนะครับ นี่ครับ ปลานิลไซส์รับแขกครับไซส์นี้ ของคลองสุวรรณภูมิ ปลาเกลือครับทุกคน นะครับ ตัวก็สวยอยู่นะครับเราฝ่ามือครับ แต่ยังไม่ใช่ไซส์นางฟ้านะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์ครับยังเช่นเดิมนะครับ อุปกรณ์ก็ เป็นคัน อาชิโน่นะครับ อันนี้ก็เป็น อาคาเดียคอวินตันนะครับ อันนู้นก็เป็นวีว่านะครับทุกคน โอ้รถมอไซค์เสียงดังครับ รถมอไซค์เสียงดัง อ่าส่วนเหยื่อนะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อดำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถุงเดิมเลยนะครับ ทุกคน ถุงเดิมที่เหลือจาก อ่าอาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับ เหลืออยู่ครึ่งถุงครับ ครึ่งถุงก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ เพราะว่าผมปั้นก้อนเล็กๆนะครับ เข้าหัวไม่โป้มือนี่ครับ แค่นี้ก็ น่าจะกินแล้วครับปลานิลปลานิลเป็นปลากินไม่ยากนะครับ ขอให้ทำเหยื่อละเอียดแล้วก็ถูกใจเขา ส่วนใหญ่เขาจะชอบกินเหยื่อประเภทหวานและมันนะครับ เขาก็จะชอบมากในตัวของอ่าปลานิลนะครับปลานิลปลาเก็ตนะครับ เพราะว่าเขาเป็นปลาที่อยู่อ่ารวมตัวกันเป็นฝูงครับ ถ้าเราตีเข้าฝูงเขาแล้วแล้วแล้วเขากินแล้วนี่คือ เขาก็จะกลับมากินอีกครับ ชุดแรกเราได้ไปสองตัวนะครับ คันนี้ก็หย่อนแล้วนะครับ แต่แต่ยังไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ คันนาคเดียนะครับ นี่ครับทุกคน อ๋อแดดเริ่มแรงปลาไซส์สวยๆก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ ปลาวันนี้ตั้งใจกินอยู่นะครับ โอ้ นี่ครับ เต็มฝ่ามือเลยครับทุกคน ปลาก็ตั้งใจกินนะครับ วันนี้ ไม่เหมือน อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่วันนี้ปลาดุกไม่มานะครับปลาดุกไม่เห็นขึ้นไม่เห็นจับฝูงนะครับ นี่ครับ กินชิ่งบนครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ปลาเขาตั้งใจกินนะครับ นี่ก็ตัวสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็ยังใช้เป็นชินุเบอร์ดึงเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะใส่เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ดูแล้ววันนี้ปลามันตั้งใจกินครับ ผมก็เลยไม่มัดนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ชินุเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับขั้นแรกหย่อนอีกแล้วครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับทุกคน อ่าครับกินแล้วครับ โอ้ผมไม่มีเวลาตั้งกล้องเลยนะครับนะครับเหยื่อเหลือประมาณนี้ครับเหยื่อครึ่งถุง วันนี้ปลาตั้งใจกินนะครับกินทุกไม้กินทุกเม็ดที่ตีลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูปลาก่อนครับ ผมว่าจะกลับแล้วครับตอนนี้ไม่รู้กี่โมงนะครับ เดี๋ยวดูปลากันครับทุกคน เดี๋ยวยกปลาให้ดูครับ นี่ครับ ได้เยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกนะครับทุกคน นี่ครับ เยอะมากครับ ตกปลาแค่ สองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมตกแค่เหยื่อหมดผมก็ไปแล้วครับทุกคน กลับบ้าน <coughs> กลับที่พักไปพักผ่อนนะครับ เราตกเยอะเราก็ไม่รู้จะเอาเขาไปทำอะไรนะครับทุกคน เอาแค่พอกินเอาแค่ไปฝาก พี่ๆน้องๆที่ทำงานก็พอนะครับ นะครับเดี๋ยวดูเวลานะครับ ตอนนี้กี่โมงนะครับผมออกมาเหลือสิบนาทีนะครับเก้าโมง นี่ครับ สิบเอ็ดโมงครับทุกคน สิบเอ็ดโมงสิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวผมตกแค่เหยื่อตรงนี้หมดผมก็กลับแล้วครับน่าจะเหลืออีกประมาณสักสิบกว่า ไม้ครับสิบกว่าเม็ดครับ เดี๋ยวผมจะปั้นเหยื่อให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเอาคันนี้ขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวปั้นเหยื่อให้ดูนะครับว่า ผมปั้นเหยื่อก้อนอ่าขนาดไหนครับ มาครับทุกคนมาดูลักษณะการปั้นเหยื่อนะครับ นี่ครับ เหยื่อผมผมก็จะปั้นก้อนเล็กๆแค่นี้เองนะครับทุกคนแล้วก็จะใช้เม็ดโฟมนะครับใช้เม็ดโฟม มาติดด้านข้างของตัวเหยื่อครับแค่นี้เองครับ เป็นเหยื่อดำผมนะครับเนี่ยครับ ก็ ราวๆนิ้วโป้ครับทุกคนนี่ครับเหยื่อแค่นี้แหละครับที่เอามาตกปลานิลครับ นี่ก็ รอตีอยู่อีกคันหนึ่งนะครับพอดีมันกินสองคันนะครับผมก็ไม่มีเวลาเปิดกล้องเพื่อจะมาถ่ายทำนะครับนี่ครับก้อนเท่าๆกันเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ ปั้นก้อนเล็กๆแค่นี้นะครับแล้วก็ตีไป แล้วก็ตั้งสายรอปลาครับ เหยื่อหมดแล้วนะครับทุกคน ไม่เหลือเลยครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาต อ่าเก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวให้มันกินครั้งสุดท้ายก็จะเก็บเบ็ดแล้วก็จะกลับนะครับนี่ครับข้าวเหนียวหมูปิ้งผมซื้อตั้งแต่ตอนเช้ายังไม่ได้กินเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ เที่ยงสิบสองนาทีนะครับโอ้จากเหยื่อที่เหลือเมื่อกี้นี้ ผมตกมาเกือบชั่วโมงเลยนะครับสี่สิบกว่านาทีครับ โอเคครับเดี๋ยว ปลากินอีกตัวสองตัวผมก็จะกลับแล้วครับเพราะว่าเหยื่อหมดแล้วก็จะได้เก็บของเก็บ สัมภาระขึ้นไปใส่รถครับเก็บร่มเก็บอะไรนะครับคือวันก็จะได้ไปพักผ่อนที่ ที่พักครับ ได้ไปทำปลาทำอะไร เมนูเย็นนี้ครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะ เอากระชังขึ้นไปแล้วก็เอาไปสรุปแล้วก็ปิดคลิปตอนท้ายนะครับว่าวันนี้ผมใช้วิธีใดในการตกเพราะว่าวันนี้ ตกปลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับสองชั่วโมงครึ่งนี้รู้สึกว่าปลาจะได้เยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่ผมได้ปลาดุกนะครับได้เยอะกว่าถ้าเทียบเฉพาะปลานิลอย่างเดียวนะครับ จริงๆผมก็เอาเหยื่อมาอีกถุงนะครับเป็นเหยื่อสำรองนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อดำนะครับนี่ครับ ผมก็ทำมาสำรองนะครับ จริงๆก็ทำชุดเดียวกันแหละครับ แต่มันไม่มีเวลาตกครับแล้วก็ ตกแล้วก็ไม่รู้จะเอาปลาไปที่ไหนครับไม่รู้ที่ขายนะครับ ปลาเวลามันกินมันก็ได้เยอะครับพอสมควร เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตก ไปมากแล้วก็จะเอาไปไหนนะครับเอาไปฝากน้องๆน้องๆก็จะเบื่อนะครับเอาไปบ่อยก็ มาครับทุกคน มาดูผลประกอบการกันครับวันนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมว่ามันมันเยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือถ้าดูเฉพาะปลานิลนะครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นไปข้างบนนะครับ เยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ เยอะมากครับ นี่ครับ ยังไงครับ ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เยอะนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ตรงนี้พื้นที่มัน ลาดชันครับ นี่ครับทุกคน ผลประกอบการวันนี้นะครับปลานิลก็ไซส์ฝ่ามือครับนี่ครับ วันนี้เป็นแต่ปลานิลเลยนะครับนี่คน นี่ครับ ก็ เป็นปลา เป็นปลาไซส์ทอดนะครับโอ้โหโอ้โหดิ้นดิ้นครับนี่ครับ มันดิ้นครับเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะครับทุกคน นี่ครับสองชั่วโมงครึ่งนะครับเหยื่อ เหยื่อดำครึ่งถุงครับทุกคน นี่ครับ เป็นการตกปลาก่อนปีใหม่นะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับยังเหลือเหยื่อดำอีกหนึ่งถุงนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลา โอ้เด็กแว้นครับเด็กแว้น เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะออกมาถ่ายคลิปแล้วก็ ตัดต่อคลิปไปฝากน้าๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตกลับที่พักก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วครับ เที่ยงไม่ใช่เที่ยงตรงเลยครับ เที่ยงครึ่งครับ เพราะว่า ตอนเหยื่อหมดมันอยู่ที่เที่ยงสิบสองนาทีเนาะ นี่ประมาณผมกะนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่ง ไม่เกินบ่ายโมงครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลากลับที่พักก่อนครับ ถ้านะนะท่านใดที่ดูมา ถึง ถึงตอนจบนี้แล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะนะทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Aum On Tour นะครับ หากชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ สุดยอดมากครับ